สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็พบกันครั้งแรกกับครูใช่ไหมคะ แต่เป็นครั้งที่สองของการพบกลุ่มแล้วใช่ไหมคะ อาทิตย์ที่แล้วครูไปอบรมนะคะ เลยไม่ได้มาพบกลุ่มนะคะ เลยให้คุณนัทมามาแจกคะแนนกันก่อนเนาะ แจ้งไปแล้วใช่ไหมคะ ใครได้เกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์ กันบ้าง วันนี้ก็จะให้มาเลี้ยงครูนะคะวันนี้
โอ้ยน้ำสักแก้วยังไม่ได้เลย
ค่ะ
ไม่ต้องถามหา
ก็ขอแนะนำตัวอีกครั้งนะคะ
ไม่ต้องถามหา
ก็ขอต้อนรับนักศึกษาใหม่นะคะ มีกันหลายคนเนาะวันนี้ หนึ่งสอง อุ้ยสองคนเอง สองสามคนเนาะค่ะ ครูชื่อณัฐธัญสาภาพิมพ์ เขียนง่ายมากเลยนะคะ ต้องไป ต้องไปคัดลายมือใส่สมุดเราไว้เลยนะคะ ชื่อครูนะคะ ชื่อเล่นชื่อครูแอลนะคะ แอลมีสองแอลนะคะ อยู่ตรงเนี้ย ถ้ามาวังผาชันถามหาครูแอล อาจจะเจอครูแอลที่เป็นแฟนท่านผู้จัดการตรงนั้นนะคะ แอลเหมือนกัน บางคนยังสับสนตอนแรก แต่นี้คงไม่มีใครสับสนแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวครูแอลก็จะย้ายมาน้ำป่าอีกแล้วนะคะเนี่ย ที่วังผาชันแน่ๆ ณัฐธัญสาภาพิมพ์ค่ะ
โอ้
ครูมีชื่อติดไว้ที่โต๊ะนะคะ ถ้าใครเขียนไม่ถูกมาดูที่โต๊ะได้นะคะ
ครูคะถอฐานทอตอประตักนี่มีความหมายใช่ไหมคะ
สองหยักค่ะสองหยักค่ะ <laughs> ท่องไว้ว่าเป็นสองหยักนะคะของครู
แกให้เขียนอะไร
ค่ะ ค่ะ ณัฐธัญสาภาพิมพ์นะคะ เขียนชื่อประจำกลุ่มไว้นะคะ เป็นครูศูนย์การเรียนประจำตำบลน้ำไคล้นะคะ หรือเราจะเรียกว่าสกรระดับตำบลน้ำไคล้นะคะ กศนเราเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะคะ ว่าเป็นสรชนะคะ เป็นศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้นะคะ ไม่ใช่กศนแล้วนะคะ ปรับเปลี่ยนเป็นกรมแล้วนะคะ ค่ะ
เปลี่ยนอีกแล้วจัดไป
ปรับ ปรับตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ ก็ค่อยๆนั่นกันมา บางคนก็จะจำว่ากศน กศนเงี้ยนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ เป็นสกรนะคะ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ แต่ถ้าเป็นตำบลจะใช้สศาลา แต่ถ้าเป็นสำนักงานส่งเสริมจะใช้สเสือนะคะ จะต่างกันอีก และก็จะมีเปลี่ยนชื่อใหม่อีกนะคะ เพิ่มเติมอีก เดี๋ยวรอดูต่อไปนะคะ
เห็นคุณแตงโมพูดอยู่เมื่อวาน
ค่ะ มันจะมีเพิ่มเติมอีกนะคะ ท่านผอแจ้งมานะคะ เขาไปประชุมที่กรุงเทพที่กรมมานะคะ ไปทอดกฐินที่กรมที่นนทบุรีนะคะ ว่าจะมีปรับ
หลายงานเหลือเกิน
เปลี่ยนนะคะ ชื่อของสกรใหม่เพิ่มเพิ่มไปอีกค่ะ อาจจะเป็นศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่มไปอีกนะคะ เพราะของเรามันกว้างเนาะ มันไม่ได้เรียนแค่สายสามัญนะคะ แต่ว่ามันเรียนทุกอย่างทั้งอาชีพทั้งอะไรเลยนะคะ เรียนตามอัธยาศัยก็ใช่ใช่ไหมคะ ที่ให้เราไปส่งเสริมการอ่านนะคะ คือเป็นการเรียนรู้ตามอัธยาศัยนะคะ เป็นการส่งเสริมการอ่านนะคะ ให้ประชาชนเราได้อ่านหนังสือกันไม่ให้ลืมหนังสือนะคะ เป็นการส่งเสริมของสมเด็จพระเทพด้วยนะคะ เพราะว่าของเราจะมีจัดงานทุกวันที่สองเมษายนใช่ไหมคะ ที่เป็นวันเกิดของสมเด็จพระเทพใช่ไหมคะ เราก็จะมีส่งเสริมการอ่าน เพราะท่านเป็นผู้ส่งเสริมของกศนมาแต่ไหนแล้วเนาะ ของสมเด็จพระเทพนะคะ ครูก็จะมีใบมันจะมีใบสมัครให้ใบหนึ่งแล้วก็มีใบฝากใบนึงนะคะที่ให้ไปเพราะครูต้องไปกรอกลงในเว็บให้นะคะ กรอกบันทึกไว้ของเรานะคะเป็นของเราเองไม่ได้ไปเกี่ยวกับหน่วยงานอื่นเลยนะคะไม่ต้องกลัวนะคะอันเนี้ยแต่ขอ ให้ไปส่งเสริมมันจะมีเดือนนึงเนี่ยให้ได้อย่างน้อยห้าสิบคนผอ.จังหวัดบอกไว้นะคะเพราะว่าของเราอะค่ะทั้งปีของเรามันจะหกร้อยคนตำบลแล้วหกร้อยคนนะคะให้เราไปช่วยส่งเสริมให้เขาอ่าน เอาไปให้เขาอ่านจริงๆบ้างนะคะ <laughs> ส่งเสริมการอ่านแนะนำให้อ่านถ้าเขา
ไม่ถ้าเขายืมถ้าเขายืมก็ให้เขาไปยืมได้เลยครับ
ถ้าหนังสือที่เราไปให้อ่านถ้าเขาสนใจจะยืมให้ยืมไปได้เลยนะคะคือให้ยืมได้เลยถ้าใครสนใจอ่านเรื่องไหนอะไรเงี้ยค่ะสามารถแจกให้ยืมไปอ่านได้เลย
ใช่อย่าไป
อยากอ่านหนังสืออะไรก็ให้บอกมาก็ได้ค่ะแล้วครูจะหายืมจากห้องสมุดของเราจะมีห้องสมุดประชาชนอยู่ที่น้ำปาดนะคะ ก็จะมีมาให้เดี๋ยวเทอมนี้ครูจะแจ้งนะคะเราเริ่มเปิดเทอมแล้วมันก็จะมีสอบปลายภาคเขาแจ้งมาแล้วนะคะปีนี้นะคะให้จดใส่สมุดไว้เลยนะคะว่าวันที่แปดเก้ามีนาคมนะคะสอบปลายภาคนะคะ
อย่าละ วันนั้นวันที่สองสาม
อ่าไม่ใช่ค่ะ แปดเก้าค่ะ
แปดเก้ามีนา
เพื่อนเหรอ
แปดเก้ามีนาคม
หรือว่าผมจำผิด แปดเก้าเหรอ
จำผิดหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ไหม
วันนั้นสองสาม
เนี่ยค่ะแปดเก้ามีนาค่ะปริ้นปริ้นตารางสอบออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
แปดเก้าเหรอโอเค อ่าโน้ตใหม่โน้ตใหม่ ตารางสอบบอกแล้ว
ค่ะแปดเก้ามีนาคมนะคะสอบปลายภาคนะคะของภาคเรียนนี้นะคะภาคเรียนนี้คือภาคเรียนที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ มันจะคาบต่อกันเนาะของเราอะค่ะเพราะภาคเรียนที่แล้วหนึ่งทับหกเจ็ดแต่ภาคเรียนนี้คือสองทับหกเจ็ดนะคะแต่มันจะอยู่อยู่ในช่วงปีหกแปดกับหกเจ็ดนะคะ มันเป็นปีงบประมาณนะคะ แล้วก็จะมีสอบ เอ็น เน็ต ในวันที่แปดเก้ากุมภาพันธ์สำหรับคนที่คาดว่าจะจบนะคะเดี๋ยวครูจะเอารายชื่อมาแจ้งอีกทีนึงเพราะตอนนี้กำลังเช็คกันอยู่ค่ะเพราะว่ามีบางคนตกหล่นอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเช็คกันอีกรอบครูขิงกำลังเช็คนายทะเบียนกับครูต่องกำลังเช็คกันอยู่นะคะ และวันนี้ขอแจ้งข่าวดีนะคะ ครูแตงโมนะคะก็ไม่ได้มานะคะท่านผอ.พอดีวันนี้มีประชุมประจำเดือนด่วนแจ้งมาด่วนเมื่อเช้านี้ไปตั้งแต่เช้าแต่ครูแตงโมบอกว่าถ้ากลับมาทันถ้าประชุมเสร็จก็จะแวะมาเยี่ยม แวะมานิเทศอีกทีนะคะ มีแต่งานทั้งนั้นเลย แล้วก็มีงานกฐินมีอะไรอีกเยอะแยะนะเนาะพรุ่งนี้ก็เป็นกฐินอำเภอหรือเปล่าคะ ใช่ไหมคะ วันที่สิบวัน
แปด
ที่แปดใช่เนาะที่น้ำไผ่
ห้วยคอยห้วยคอม
ที่ห้วยคอมนะคะ ก็เชิญชวนไปทอดกฐินกันก่อนนะคะ มีงานกฐินกันทุกวัดนะคะช่วงนี้เนาะไล่มาตั้งแต่หลังจากออกพรรษาแล้วเนาะ
แล้วบ้านครูวันที่เท่าไหร่
วันนี้ค่ะบ้านครูก็วันนี้ไม่ได้อยู่ทอดกฐินเลย
ใช่
วันนี้นะคะนากวางมีวันนี้
ครูแสงไปอยู่
ค่ะให้ครูแสงไปร่วมอยู่ค่ะวันนี้พอดีเราพบกลุ่มเนาะอาทิตย์ที่แล้วครูก็ลา ครูก็ขาดไม่ใช่สิครูขาดการพบกลุ่ม
ครูขาดเรียนครูขาดสอน
แต่อาทิตย์หน้าก็แจ้งอีกครูก็ต้องไปอบรม
เอาเร็ว
เกี่ยวกับการทำพัสดุเหมือนกัน ตั้งแต่วันอังคารพุธพฤหัส กลับมาวันศุกร์ วันศุกร์จะพบกลุ่มกันไหมคะ จะเลื่อนเป็นวันศุกร์ได้ไหมหรือยังไงหรือว่า วันศุกร์จะไปงานลอยกระทงก่อนแต่ว่ามันจะมีลอยกระทง เพราะว่าเห็นคุณนัทว่าคุณนัทก็จะไป
ข้ามไปก่อนได้ไหมข้ามก่อนได้ไหม
มันลอยมันลอยตอนเย็นน่ะ
ครูนัทเป็นคนชัดเจน
ลอยตอนเย็น
ลา
นี่ลาหมด
อันนี้ครูก็ลา
ถ้ามาคือมา ถ้าลาคือลา
ใช่นั่นแหละก็ใช่
บอกล่วงหน้าด้วย
เพราะครูไม่มีวันล่วงหน้าเพราะว่าแจ้งมาตอนไหนปึ๊บ ค่ะไปตอนนั้นเลยแล้วแต่เขามีหนังสือสั่งมาแป๊บด่วนกระทันหันเลยแต่ละอย่างของกศนนะคะ
แผนชีวิต
เมื่อกี้ก็อบรมสามวัน
แต่ถ้าเป็นเป็นอาทิตย์หน้า
ค่ะ
สองสองสามคนป้านี่ก็ต้องช่วยกันทำงาน
นั่นแหละ
นั่นแหละก็เลยจะ
เห็นไหม
งานลอยกระทง
ถามกันก่อนถ้างั้นเราก็
อ่าลงประชามติเราเรียนแบบประชามติงดดีไหม
เลื่อนก่อนได้ไหม เลื่อนก่อนได้ไหม
ก็งด
ถ้างั้นเราข้าม
งด
เพราะ
ก่อนเนาะเพราะ
พบกลุ่ม
ว่าเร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 ียนนำคนอื่นเขาอยู่แล้ว
ว่า ค่ะเพราะว่าครูก็ทั้งสองคนไม่ได้
ครับ
ใช่ไม่อยู่
อยู่เลยเนาะ
ครับงดงดพบกลุ่มเลยครับ
มีความจำเป็นต้องไปปฏิบัติหน้าที่
ครับนี่คือคำสั่งครับ
<laughs> ค่ะ <laughs> ไม่เราก็ถามกันก่อนไงเนาะมันอยู่ที่ผู้เรียนด้วยแล้วก็ครูครูก็ไม่ได้อยู่ด้วย
ใช่ใช่เขาให้เรียนแบบมีความสุขเขาให้เรียนแบบมีความสุขตามอิสระ
แต่ถ้าเราจะเลื่อนไงก็เลื่อนได้แต่ถ้าไม่เลื่อนถ้ามีภารกิจงานเนาะ
เนาะ
เรา
เรา
เราก็
พร้อมใจกันหยุดเนาะเพราะเราเรียน
ไม่เป็นไร
นำเขาไปหนึ่งครั้ง
เพราะว่าเวลาให้
อ่ะ
เราไม่มาเรียนแต่เราก็มี
หยุดก็หยุด
หยุด
เวลาให้มาพบกลุ่มมา
ใบงานให้ไปทำใช่ไหมคะ
ไม่ต้องไม่ต้องเสลอมานะ
เราก็ไม่มา
เออ
ให้หยุด
เวลาให้หยุดแล้วอย่าจัดมา
ให้หยุด
เวลาให้มาเวลาไม่ไม่ให้มา
เวลาให้หยุดอยากมาเวลาไม่ให้หยุดอยากไม่ไม่ไม่มา
เออ
ใช่มันจะละเมอไง
ใช่ครับ
ใช่จะเป็นอย่างนั้นเนาะพอครูให้หยุดอ้าวทำไมไม่มาเรียน
มันอยากผิดที่
ไม่มา
โทรหาครูอีก
เชื่อเชื่อประธานห้องเถอะ
แต่ครูก็แจ้งแจ้งในกลุ่มตลอดเนาะถ้ามีอะไรเดี๋ยวเราจะเชิญคนใหม่เข้ากลุ่มอะไรกันไว้เนาะดูเพื่อนด้วยเด็กที่ไม่มาเงี้ยค่ะก็ให้ไปตามให้ไปเชิญชวนมาด้วยเป็นลูกหลานเป็นอะไรเงี้ยค่ะที่เป็นนักเรียนใหม่อะไรเงี้ยค่ะถ้ามาได้ก็อยากให้มาเนาะมาก็ได้ความรู้ใช่ไหมคะ
ไม่เป็น
แล้วกิจกรรมของเราพอดีมันก็จะมีกิจกรรมที่เขาจัดส่งเสริมให้นักเรียนอีกนะคะมีเยอะเลย ในเดือนตุลานี้ว่าจะไม่มีเยอะแล้วนะคะมันต้องเปลี่ยนกันไป ไปทำกิจกรรมนะคะมันจะมีกิจกรรมตั้งแต่ประถมนิเทศ ใช่ไหมคะแต่ประถมนิเทศเนี่ยอยากเน้นให้ทุกคนไปถ้าไปได้
ใช่ไปด
เพราะว่าท่านผอ.
ูไปรับ ไปรับไปรับ
ก็จะมาแจกใบประกาศ คนที่จบเรียนดี ใช่ไหมคะที่เราเคยไปที่หอประชุม ไกรลาศเนาะแล้วก็มีเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะในภาคเรียนเนี้ยอบรม สุขภาพกายสุขภาพจิตปฐมนิเทศ อ่าแล้วก็มีการขับขี่ปลอดภัยมีวินัยจราจรเพราะว่ามันเป็น มันเป็นการส่งเสริมนะคะเป็นนโยบายของกรมอะไรเงี้ยค่ะที่เราต้องมาเรียนรู้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีรณรงค์ให้ใส่หมวกกันน็อกมีปรับมีอะไรใช่ไหมคะเพิ่มขึ้นแล้วเนาะเรื่องเกี่ยวกับจราจรอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะฟังด้วยนะคะ
ใส่ไปตลอด
แล้วก็มีเกี่ยวกับอัคคีภัยเนาะความปลอดภัย
ไม่ไปขี้ไปขี้อย่างเดียวที่ไม่ใส่หมวกกันน็อก
อ่าที่จะมีจัดอบรมให้นะคะคร่าวๆแล้วก็ วัยใสเนาะเด็กที่ท้องก่อนวัยเรียนหรืออะไรเงี้ยค่ะให้ดูแลตัวเองอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีอยู่แล้วก็มีกิจกรรมค่ายคุณธรรมธรรมะที่เราจะไปจัดที่วัดดอยภูเงินใช่ไหมคะก็เลยอยากจะให้แบ่งกันไปกิจกรรมถ้าเป็นไปได้อยากให้ทุกคนไป แบ่งกันเอา
เอาปิดกันก่อนดู
กิจกรรม
แข่งกันนะ
ห้าหกเจ็ดกิจกรรมอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีอยู่นะคะ เพราะว่าเงินอ่ะเขาจัดสรรมาให้นักเรียน เพราะอยากให้นักเรียนอ่ะไปร่วมกิจกรรม แต่ถ้าเด็กก็จะมีกิจกรรมอบรมยุวกาชาด แล้วก็ลูกเสือด้วยนะคะ มันจะมีอบรมยุวะกับลูกเสือสำหรับเด็กที่อายุไม่เกิน สิบแปด ยี่สิบ ปีอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ผู้สูงอายุงี้ไปเข้าค่ายลูกเสือยุวกาชาดจังเลย
ใช่ถ้าจะฮาน่าดู
ถ้าจะสนุกมากเลยเนาะ
จะกลายเป็นลูกเสือชาวบ้าน
เออ เพราะว่ามีแต่เด็กไงเนาะ แต่ถ้าเราไปอย่างเงี้ยเหมือนเราย้อนวัยไปอย่างเงี้ยคงจะสนุกมากเลย
น่าจะสนุก
คงจะสนุกกับเด็กเยอะ
โดยเฉพาะรอบกองไฟเยอะ
ใช่ค่ะ ถ้ามีกิจกรรมรอบกองไฟอะไรเงี้ยเนาะ
ครูคะไม่ไม่มีกางเกงขาสั้นค่ะ
อ๋อ ไม่มีจริงค่ะ
ใช่ไม่มีกางเกงขาสั้น
ค่ะ กิจกรรมก็เดี๋ยวครูจะแจ้งไว้คร่าวๆนะคะ กิจกรรมหลักๆของเราที่ทำแล้ว โอ้ เดี๋ยวมีอีกอย่างนึง
เดี๋ยวนะ
ประเมินการรู้หนังสือใช่ไหมคะ แต่ประเมินการรู้หนังสือเทอมเนี้ยที่ให้อ่านแล้วก็เขียนเรียงความใช่ไหมคะ จะเน้นเฉพาะนักศึกษาใหม่นะคะ เทอมนี้ นักศึกษาใหม่มีกี่คนเขาก็จะประเมิน เพราะว่าของเราน่ะประเมินทุกทุกรอบไปแล้วเนาะ ทีนี้เขาบอกว่าเน้นเป็นนักศึกษาใหม่เขาจะดูว่าการอ่านการเขียนของคนที่เข้ามาใหม่น่ะเป็นยังไงใช่ไหมคะ ของเราน่ะประเมินมาหลายรอบละ ก็เคยแล้วเนาะ เดี๋ยวจะมีใบงานให้ให้มานั่งเขียนแล้วก็อ่านนะคะ ให้ครูฟังเหมือนเดิม วิชานะคะ เทอมนี้ก็เยอะเหมือนเดิมเนาะ ก็มีภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมคะ ของม.ปลาย แต่ว่าเดี๋ยวมันครูเขากำลังลงทะเบียนกำลังแยกวิชาอะไรกันอยู่นะคะ เดี๋ยวครูจะมาแจ้งอีกทีนึง แต่ครูนัทก็รู้คร่าวๆแล้วเนาะ รู้มาล่วงหน้าละ ครูนัทก็เตรียมสอนแล้วนะคะ โอ้ รู้จักครูนัทแล้วใช่ไหมคะ ลืมเลย คุณครูนัทชื่อครูอะไรคะ ครูนัทชื่อจริงอะไรว่าว่าไงคะ
นายมนัส ฉิมหิรัญค่ะ
โอ้ รู้แต่คนเก่าใช่ไหมคะ
กราบงามๆเรียกถูก
<laughs> นายมนัสชิมหิรันนะคะ เป็นคุณครูจิตอาสานะคะ ไม่ใช่ครูที่ได้เงินเดือนหรืออะไรนะคะ มาช่วยสอนนะคะ เป็นจิตอาสาจริงๆนะคะ ให้ทุกอย่างนะคะ ให้ความรู้ให้อะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ครูนัทอาจจะพูดเสียงดังไปนิดแต่ไม่เป็นไรค่ะ ครูนัทด้วยความจริงใจทางนั้นค่ะ เห็นไหมคะ ครูนัทบอก
ฉิม
ค่ะ
เราฉิม
ชิมฮิรันนะคะ จำไว้ จำชื่อครูนัทไว้ด้วยถ้าถามว่า
ป้าผ่องจะจบอยู่แล้วเพิ่งจะมาจดชื่อครูวันนี้
ไปเรียนกับใครอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ดุนักเรียนพอรัก ยิ่งดุเยอะยิ่งรักมากนะคะ
ดุดีไรตาห้อยอยู่ข้างนอก
ดุจนเขาไม่มาเรียนกันหมดแล้ว
ดูจนคนแก่ที่แสนตอไม่มาเรียนแล้วครับ
อย่าลืมถ่ายรูปให้ครูบ้างนะคะ
มีแต่ว่าประชานี่แหละหน้าด้าน
ครูเอาโทรศัพท์ไว้ไหนคะ ถ่ายรูปให้ครูยังคะ
หายแล้วค่ะ
ถ่ายกี่รูปเนาะค่ะ
หลายๆมุมหน่อยลูก
ครูครูถ่ายมุมอื่นที่
ถ่ายให้คุณครูหลายๆมุมหน่อย
อะไรหลายๆรูปด้วยนะคะ ช่วยครูเก็บภาพกันไว้หน่อยนะ
เพราะว่าผมไลฟ์สดอย่างเดียว
เราประธานประธานคนใหม่เดี๋ยวยังไม่ได้
คะ เพราะว่า
อ่ะโยโหวตวันนี้แหละ
ทำงานเลยเนี่ย
โหวตวันนี้แหละ โหวตวันนี้แหละ เอาความชัดเจน คนเยอะๆเนี่ยชอบ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีประธานใหม่ใช่ไหมคะ ประธานเก่าเราจะจบแล้ว
ไม่แต่เราต้อง ต้องให้เขาแถลงนโยบายก่อน อ่า เหมือนที่เขาเลือก
<laughs> เดี๋ยวจะให้มาเลือกตั้งใช่ไหมคะโอ้
ท่านอะไรนะ
พูดถึงเลือกตั้ง
ที่เลือกสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ได้ได้ข่าวยังคะว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านต่อไปนี้เรียนจบปริญญาตรีเท่านั้นที่จะเป็นได้นะคะ สำหรับผู้ใหญ่บ้านกับกำนัน
เอาแล้ว ขาขึ้นค่ะไม่ใช่ขาลงขา
ผู้ช่วยก็ต้องจบม.ปลายเท่านั้นนะคะ ที่จะเป็นผู้ช่วยได
อ้้าวข่าวใหม่แล
เอาแล้ว
ค่ะข่าวใหม่
้ว
เอาแล้ว
นะคะ
ข่าวใหม่
เฮ้ย
ต้องจบป.ตรีเท่านั้นนะคะทันทีที่จะเป็น
ไอคนข้างหลังมันสะเทือนว่ะ
ผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ที่จะเป็นผู้ใหญ่บ้านกับกำนันนะคะ ผู้ช่วยต้องจบม.หกขึ้นเท่านั้นนะคะ
ใช่เพราะเขาไปรับนโยบายไปแล้วกสนรับนโยบาย
ค่ะแล้วต่อไปนะคะเห็นมีว่าจะแค่สี่ปีไม่มีตลอดอย่างนี้อีกนะคะ ไม่ถึงหกปีแล้วนะคะ มีนโยบายมีนั่นมาใหม่ได้ยินข่าวมาแล้วนะคะ ว่าผู้ใหญ่บ้านไม่ให้อยู่จนเกษียณ แต่ให้อยู่แค่สี่ปีเหมือนเดิมแล้วนะคะ
แล้วก็เรียกใหม่
สี่ปีแล้วก็เลือกใหม่ แล้วคุณก็ต้องมีวุฒิ
ดี ดีแล้วสี่ปีนะ
ใช่ไหมคะ
ไม่งั้นไม่ทำงานนะอยู่อยู่ไปนานไปมันกินเยอะ
ค่ะมีวุฒิมหกขึ้นมีวุฒิมปลายขึ้นเท่านั้นที่จะเป็น
ผู้ช่วย
ผู้ช่วยได้นะคะ ทุกคนแพทย์ตำบลขนาดแพทย์
เด็กหญิงคำป้องเดือดร้อนเว้ย
กำลังเรียนอยู่เนาะคำต้องเนาะ
เหมือนแพทย์ตำบลก็ยังต้องจบปตรีเลยนะคะคราวนี้
กำลังเรียน อ่ากำลังกำลังจะคิดจะหยุดจะไปจะมาจะหยุดอ่ะ
แพทย์ประจำตำบล <laughs> ค่ะ สอบตนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็ต้องเรียนไว้เห็นไหมคะ มาเรียนก่อนได้เปรียบใช่ไหมคะ
เรียนไว้เถอะครับ เรียนไว้
ค่ะ ได้วุฒิได้ความรู้เนาะ เด็กๆสมัยใหม่เงี้ยค่ะ เรียนกันไว้ไม่เป็นไร เราไปเรียนต่อปตรีไว้เลยนะคะถ้าจบ
อสมก็มหก
เราจะเป็นผู้ใหญ่บ้านต่อไปในอนาคตจะเป็นกำนันนะคะ <laughs> มีนะคะ แล้วต่อไปก็เห็นไหมคะ จะหมด จะเลือกนายกใหม่อะไรใหม่อีกเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ เกี่ยวกับประชาธิปไตยเราเนาะ ช่วงนี้ แล้วเราก็ไปศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะมีเดินรณรงค์มีอะไรก็ต้องไปช่วยกันนะคะ จะหมดสมัยหมดวาระตอนไหนนะคะ อบต.ปีหน้าใช่ไหมคะ นั่นแหละ แต่ว่าสส สสก่อนไหม สสหรือ
ตัวสอง
สสหลังนะคะ นั่นแหละ มันจะไล่ๆกันเนาะ
ค่ะ จะไล่
มันจะเริ่มเริ่มแล้วนะคะ เริ่มจะมีการเลือกตั้งหรืออะไรใหม่มาเรื่อยๆแล้วนะคะ
ๆอ่า
ค่ะ ต้องดูข่าวต้องดูอะไรไว้ด้วยนะคะ ติดตามข่าวไปพูดคุย อสมก็เหมือนกัน อย่างน้อยก็โมหกไว้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเรามีเขามีค่าตอบแทนอะไรให้ใช่ไหมคะ เห็นไหม เรียนไปบอกว่าไม่ได้ใช้อะไรไม่อะไรหรอก
นาลีและนาลีอะตัวอย่างเลยนาลีอะ
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมคะ มันได้ใช้ทุกอย่าง ทำงานเด็กก็เหมือนกันใช่ไหมคะ เห็นเด็กคนนึงไปเรียนไปทำงานที่กรุงเทพเนี่ย ได้มาขอวุฒิมหก ตัวเองก็ได้ทำแค่บางสิ่งที่ไม่นั่นใช่ไหมคะ ถ้าได้วุฒิไปอาจจะได้เป็นหัวหน้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
หัวหน้า ได้เป็นหัวหน้าแผนก
แล้วก็สามารถไปเรียนต่อได้ค่ะ อย่างน้อยก็ให้จบมหกไว้นะคะ บอกลูกหลานเราเนาะ อย่างน้อยจริงๆอ่ะ เหมือนทหารเหมือนกันเนี่ย ไปเกณฑ์ทหารทีไรเนี่ย มาขอวุฒิที่กศนทุกทีแล้วก็ แบบด่วนเลย บอกคุณครูขอวุฒิหน่อยจะไปเกณฑ์ทหารแล้วจะไปใช้ในทหารเกณฑ์อะไรเงี้ยค่ะ มาก่อนเกณฑ์ทหารวันสองวันนี้จะเอาวุฒิไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางทีวุฒิอ่ะมันต้องเซ็น ผอ.ต้องเซ็นใช่ไหมคะ ผอ.ไม่ได้จะนั่งอยู่ในห้องรอเซ็นวุฒิให้อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ท่านก็มีภารกิจเหมือนวันนี้นะคะ ก็มีประชุมประจำเดือนนะคะ เรียกไปด่วนครูต้อมก็รีบทำวิดีโอส่งไปให้ด่วนเหมือนกันค่ะ ต้อง ไปประชุมแล้วก็เอานโยบายรับนโยบายมานะคะ แล้วก็ท่านผอคนนี้รู้จักยังคะผอคนใหม่ของเราย้ายมาใหม่แล้ว เคยเคยมาเยี่ยมแล้วไม่ใช่เหรอคะเคยเจอแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ยังครับ
ท่านผอผู้ชายอ่ะ
ยัง
ยัง
เอายังเหรอ
ยัง
อ๋อเจอแต่ผู้หญิงใช่ไหมคะคนอุดรอีกแล้วมั้งคนใหม่เนี่ย
อุดรอีกแล้ว อ๋อเจอในห้องสอบ
เจอในห้องสอบไม่ใช่เหรอคะ
ไปเยี่ยมในห้องสอบ
เจอเจอในห้องสอบ
เจอห้องสอบท่านมา
ห้องสอบ ท่านไปนิเทศอยู่
ท่านมาสอบมปลายไง
ไปเยี่ยม
ค่ะผอสมัยแสงใส
ว่าว่าลูกว่า บ้านบ้านเดียวกันจังหวัดเดียวกันเลย
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อ่าใช่เนาะท่านมาเยี่ยมไปแล้วนะคะนโยบายของท่านก็ห้าตอตออะไรบ้างท่านพูดให้ฟังบ้างไหมคะตรงเวลาเต็มเวลา
ไม่นะเข้าไปเยี่ยมนี่ก็ไม่ได้
เต็มความสามารถเต็มบทบาทแล้วก็เต็มใจนะคะท่านผอทำงานอย่างมีความสุขมีแต่รอยยิ้มอีกนะคะ
ได้แต่พูดกับคุณครูเท่านั้น
<laughs> ท่านผอคนใหม่แล้วก็มานิเทศมาอะไรก็ออกมานิเทศเดี๋ยวเขาจะมาเยี่ยมเรานะคะเดี๋ยวยังไงก็ท่านก็ต้องแวะมานิเทศมาเยี่ยมนะคะเป็นคนยิ้มง่ายใจดีงาน
แต่แต่งานเยอะ
เยอะ
งานเยอะมากนี่ก็งานแกนี่แหละ
<laughs> ไม่ค่ะเนาะอย่างว่าเพราะว่าท่านทำงานตลอดไงไม่เคยหยุดนิ่งค่ะใช่ท่านจะ
ใช่ครับไม่ ครู คนคนอุดรนะขยันครับ
มีอะไรใช่โอ้คนอุดรขยันเนาะเออเนาะ
ขยันขยันจริงได้ดีทุกคนเลย
ขยันจริงๆค่ะคนอุดร <laughs> เดี๋ยวให้คนขอนแก่นมาแทนดีกว่าเนาะค่ะนะให้เอาไปคนขอนแก่นน่าจะแบบเบาลงหน่อย
ครับเออใช่ครับมันจะได้เบาๆหน่อย
<laughs> โอเคนะคะงั้นเดี๋ยวจะให้คุณนัทนะคะดำเนินการต่อเลยนะคะว่ามีไงเดี๋ยวคนที่มาใหม่เดี๋ยวคุณจะให้ใบงานให้อะไรไปนะคะเดี๋ยวจะมีบอกไปของน้องทำงานตลอดใช่ไหมคะของน้องไม่ได้มาเนาะก็จะมาช่วงสอบแต่ว่ามีใบงานให้ไปทำก็ส่งไปให้ลูกสาวทำนะคะ
เออแล้วน้องต่อนี่ก็จบไปแล้วเหรอ
ค่ะเดี๋ยวโยนมาให้คุณนัทต่อเลยนะคะสวัสดีค่ะ
อ่ะตบมือให้คุณครูหน่อยครับ
ก็ขอบคุณคุณครูนะครับที่วันนี้ได้ขึ้นมาพูดนะครับในรอบเอ่อเกินหนึ่งร้อยวัน ถ้าเป็นศพนี่ก็เน่าไปแล้วเออนานๆเราจะได้เจอคุณครูประจำสักทีเนาะเป็นคุณครูที่น่ารักมากๆเลยนะครับ ที่เกรดนี่แจกนะ ผมได้ยินเมื่อวานของแสนตอเพิ่งเพิ่งได้รับ แสนตอเพิ่งได้รับ แสนตอมีเกรดสี่แค่สามคน
ของเรามาเรียนเยอะของเรามาเรียนเยอะ
มปลาย อ่าเขาไม่ได้ติวนะเขาไม่ได้เรียนไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าคะแนนตัดตามเนื้อผ้า
ของเรามาเรียน
ฉะนั้นเทอมนี้น้ำไข่ก็เช่นกันครับ ตารางเรียนน่าจะตามนี้ครับ ออกใหม่แล้ว ได้มาจากแสนตอนะครับ เหมือนผมเลยทุกอย่าง
ไม่เห็นหรอกสีแดง
ไม่เห็นเพราะคุณเหมือนดูหนังนะครับ
เอาโทรศัพท์มาถ่ายไว้แล้วก็เอา
อ่าเหมือนดูหนังนะครับ ดูหนังยี่สิบบาทร้อยหนึ่งนั่งหน้าเนาะลุง
ใจใช่ไหม
อ่า ไอประเภทแบบว่าตั๋วฟรีนั่งหลังเหมือนเหมือนสมัยก่อนที่ไปดูอะไรนะ
หนังกลางแปลง
เออ มันไม่ต้องอะไรเยอะชีวิตจริงเรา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 แอบดูอะเหมือนแอบดูอูดูหนังกลางแปลงอะอยู่ไหน โน่นป่าช้านั่นน่ะ จะไปเป็นจอใหญ่เฉยๆแหละ ส่งเข้าในเฟซเลยครับไอ้ในไลน์เลย จะมีวิชาใหม่ที่เพิ่มมาหนึ่งวิชานะครับ วิชา รู้ทันข่าวและ fake news นะครับ เป็นความรู้ที่ เทคโนโลยีที่ทันสมัยอันนี้เป็นของตารางแสนตอแต่ผมคิดว่าเหมือนกันเหมือนกันแหละ เพราะว่าคราวที่แล้วผมแจ้งเนาะ ถึงถึงตรงนี้ถึงการป้องกัน นักศึกษาใหม่ อะไรเอ่ย ของของของนักศึกษาใหม่จะเป็นตารางตามนี้เลยนะครับ แต่ว่าของคนที่จะจบ คนที่จะจบน่าจะเรียนถึงตรงนี้ครับ ตรงเรียนรู้สู้ภัยธรรมชาติ ผมเช็ควิชาแล้วเนาะไอ้ที่เราเรียนรู้ภัยธรรมชาติไปรอบที่แล้วคือเป็นภัยพิบัติไม่ใช่วิชานี้นะครับ เป็นวิชาเลือกอีกประเภทหนึ่ง อ่ะโอเคเนาะ เดี๋ยวไปดูของมอต้นหน่อยสงสารมอต้นไม่เคยได้พูดถึงมอต้นเลย วันนี้มอต้นมาเรียนกี่คนหนึ่งสองสามวันนี้มาสามร้อยชีวิตนะครับสามร้อยชีวิต โอ้โห ในจอนี่ถ้าจะฮาน่าดูเลยนะมีแต่คนเดินเข้ามาหน้าชั้นเรียน